โอเคนะครับ วันนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวโยกังเซิร์ฟมังกรเมคาสถานภาด้วยครับ ก็วันนี้ได้มางานแต่งปล่อยวางกับเพียงแค่เธอนะครับ หรือพี่ปางพี่นี่นั่นเอง หลังจากที่ปล่อยวางได้หายไปนานนะครับ ก็มีข่าวไม่รู้ว่าไม่ทราบว่าข่าวมาจากไหนนะครับ ที่ว่าปล่อยวางโดนแบน ก็วันนี้ก็เลยมาทำคลิปไปดูนะครับ นี่ครับได้ดูชัดๆไปเลย ปล่อยวาง อ่ะ เดี๋ยวขอพูดอีกหน่อยเผื่อจะมีคนคิดไปว่า เอ้ย ปล่อยวางถ่ายตัวหนีหรือเปล่า แต่งงานใหม่ไม่ใช่นะครับ ก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ก็แต่งงานเพื่อที่จะส่งดอกไม้ง่ายๆนะครับ ในการแข่งขันโยกังกิลวอลไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบสี่ นะครับ ก็ที่ปล่อยวางหายไปนะครับ ไม่ใช่อะไรครับ คือรับน้องปีหนึ่งนั่นเองนะครับ โดนรับน้องครับ ก็หนักหนาพอสมควรนะครับ ทำให้ออนเกมไม่ได้ในพักหนึ่งนะครับ ก็ ก็ ก็เลยมีข่าวว่าโดนแบนไป ก็จริงๆก็ไม่ได้โดนนะครับ ก็กลับมาแล้ว ก็มาพูดแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังนะครับ เสียงอาจจะตลกนิดนึงก็ประทานอภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ